สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาเก็บผักชีลาวน้อยๆ ไปทำหมกหน่อไม้ ยอดอ่อนๆกำลังงาม เดี๋ยวเด็ดไปเดี๋ยวเขาจะแตกกอใหญ่ พอเด็ดเข้าไปแล้วเขาก็จะแตกกอใหญ่มากทุกคน เนี่ย หอมมากๆ ดู โอ้ย บวบฝรั่งล้มทับเขา มันก็จะคลุมกันแล้วมันก็จะไม่โต เอาเขาออกสักหน่อย กำลังยาว ทุกคน พอได้เก็บนะ ฝั่งนี้ จะกระถอนทิ้ง เดี๋ยวเราเด็ดไปนะ แตกขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหม เขาบอกว่ายิ่งเด็ดยิ่งแตก ใช่นะทุกคน โดนเกสรดอกไม้ น้ำมูกไหลอีกแล้ว แต่ก็ชอบนะ โอ้ย ดูเมื่อวาน ถ้ากินต้นมะเขือ ใบมะเขือค่อยกินต้นด้วย ไปหมดเลย มากินใหม่อีกมั้งเนี่ย กินใหม่อีกมั้งเนี่ย เมื่อวานนะ ยังกินไม่เยอะเท่านี้ เหลือหน่อยนึง โอ้ย มะเขือก็จะไม่โตอีกแล้ว เจอท่ากิน ดูตัวนี้นะคะ เราเด็ดเขานะ ดูทุกคน สะระแหน่ เด็ดก็แตกนะ เราจะเด็ดยอดไอ้ มันฝรั่งออกนะ เพราะว่ายอดมันฝรั่งอ่ะ เขาจะปกคลุม ยึดอำนาจ เนาะ เราจะเด็ดเขาออกเนาะเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะเก็บหอม เก็บ ต้นหอมใส่ด้วย ใบหอม ค่ะ ผักในสวนทุกคน ปลอดสารพิษ ยังไงก็ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์จ้า ดูผักชี โอ้ย งามมาก เดี๋ยวจะเก็บผักชีด้วย